สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเยี่ยมพสกนิกรและทอดพระเนตรการแสดงหลังทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดเชียงใหม่ ค่ำวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณลานหน้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์หลังทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเยี่ยมพสกนิกรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ มีชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆจำนวน สิบสาม เผ่า อาทิม้งปากาเกยอและดาราอั้งโอกาสนี้ทอดพระเนตรการบรรเลงดนตรีพร้อมขับร้องเพลงหมู่ของวงดนตรีจิตอาสาพระราชทานสองเพลงได้แก่เพลงใต้ร่มไตรรงค์ และเพลงแผ่นดินของเรา พร้อมทั้งทอดพระเนตรการแสดงฟ้อนเล็บแบบล้านนาจากชาวจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คนเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของทางเหนือมีรูปแบบการฟ้อนสองแบบคือแบบพื้นเมืองหรือฟ้อนเมืองและแบบคุ้มเจ้าหลวงลีลาท่าฟ้อนมีความงดงามได้รับรูปแบบฟ้อนจากคุ้มเจ้าหลวงเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีทรงปรับปรุงท่าฟ้อนให้ดูอ่อนช้อยงดงามยิ่งขึ้น จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจ ทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมพสกนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยมีพสกนิกรจากอำเภออมก๋อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลผลิตทางการเกษตรที่ปลูกขึ้นเอง โดยน้อมนำหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปฏิบัติตาม ทำให้พสกนิกรสามารถดำรงชีวิตได้อย่างพออยู่พอกิน และมีความสุขอย่างยั่งยืน และยังได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายงานศิลปหัตถกรรม ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงส่งเสริมให้มีรายได้ มีอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่น ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ และประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด กลับยังกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตากดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเจดีย์พระธาตุดอยผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทรงวางพวงมาลัยบูชาพระพุทธสิรินาคมุนินทร์ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามเจตนารมณ์ของวัดและชุมชนสามตำบลโดยรอบโครงการเหมืองผาแดงประกอบด้วยตำบลพระธาตุผาแดงตำบลแม่ตาวและตำบลแม่กุเพื่อเป็นพุทธบูชาศูนย์รวมจิตใจของประชาชนอีกทั้งเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระเจดีย์องค์เดิมซึ่งได้ย้ายไปตั้งอยู่ที่หมู่บ้านค้างพิบาลตำบลพระธาตุผาแดง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนเพาะชำกล้าไม้เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตากซึ่งหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันสนองงานได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริอาทิสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการระยะสามปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
รอบ โครงการ ด้านการจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์และพิพิธภัณฑ์พฤกษศาสตร์ ซึ่งจะเริ่มต้นดำเนินการก่อสร้าง จากพื้นที่บริเวณโซนเรือนกระจก
มีความก้าวหน้าในการดำเนินงานเป็นลำดับ
เพื่อจัดแสดงพันธุ์ไม้เพื่อการอนุรักษ์
ทั้งในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์และพิพิธภัณฑ์
โดยจะแบ่งการก่อสร้างเป็นระยะระยะ
ตลอดจนการบริหารโครงการ ซึ่งมีการจัดสร้างและปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค การบริหารจัดการแหล่งน้ำ การบริหารจัดการพื้นที่ และการตรวจสอบสารปนเปื้อน และรองรับความปลอดภัย มีมติจัดทำแผนแม่บทโครงการระยะ ห้า ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้สามารถดำเนินโครงการได้อย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมป่าไม้ได้รวบรวมพันไม้ท้องถิ่นในภาคตะวันตก ไม้เฉพาะถิ่นและพันไม้หายาก โดยสามารถรวบรวมพันไม้ไว้แล้วจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชนิด อาทิปาหนันช้าง ตาว มณฑาดอย เพื่อจัดทำสวนพฤกษศาสตร์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและผู้สนใจ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบและประเมินราคาการก่อสร้างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำการสำรวจกล้วยไม้ป่าและพืชล้มลุกได้จำนวน สองร้อยสิบเก้า ชนิด โดยได้รับงบประมาณในการจัดสร้างโรงเรือนเพาะชำจำนวน สี่ เรือน เพื่อรวบรวมและขยายพันธุ์กล้วยไม้ป่าและพันธุ์ไม้หายากจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ชนิด อาทิพิศวง ตานกฮูกเทพมาศ ชาฤาษีเมืองตาก นอกจากนี้ยังจะทำโครงการฝึกอบรมเยาวชน นักพฤกษศาสตร์รุ่นเยาว์ ระบบนิเวศป่าไม้ เยาวชนรักน้ำ และการอนุรักษ์สัตว์ป่า ทั้งยังดำเนินงานฟื้นฟูสภาพป่าโดยรอบโครงการ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ได้ดำเนินงานด้านความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่เหมืองผาแดง รวบรวมเป็นหนังสือและทำการขยายพันธุ์พืช ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเหมืองผาแดง ได้แก่กระเจียวส้มและเอื้องหิน ซึ่งประสบผลสำเร็จ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ ต่อยอดทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและระบบนิเวศ นอกจากนี้กรมทรัพยากรธรณียังได้เข้าไปสำรวจความหลากหลายของซากดึกดำบรรพ์ในพื้นที่อำเภอแม่สอด เพื่อนำไปศึกษาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต่อไป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพื้นที่รวมต้นไม้ทรงปลูก ทรงปลูกต้นไม้วงแคจำนวน เก้า ต้นประกอบด้วย ปีก อีโปง แคหางข้าง แคหัวหมู แคยอดดำ แคสันติสุข แคนา กาสลองคำ และปีบทองในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริในพื้นที่ เจ็ด อำเภอของจังหวัดตาก ซึ่งกรมป่าไม้ได้น้อมนำพระราชกระแสแนวทางส่งเสริมการปลูกและให้ความรู้ด้านการเพาะปลูกไม้ป่าและไม้ผลเศรษฐกิจ อาทิบุก พืชเชิงเดี่ยวที่มีราคาดี ปัจจุบันได้มีการส่งเสริมให้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิสบู่สมุนไพร รวมถึงส่งเสริมการปลูกไม้ป่าประจำถิ่น อาทิขมิ้น มะขามป้อม เพกา เป็นต้น ควบคู่กับการส่งเสริมกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดตั้งกลุ่มหัตถกรรมและกิจกรรมออมทรัพย์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมตัวแทนสมาชิกโครงการของจังหวัดตาก ที่ปัจจุบันมีมากกว่า ห้าพัน คน ทั้งนี้กรมป่าไม้และหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์ เกษตรแบบผสมผสาน เพื่อขยายผลสู่ชุมชนโดยไม่ทำลายป่า ตระหนักถึงการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ร่วมกับป่า ด้วยการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีที่ทำกินอย่างถูกต้อง สามารถใช้ประโยชน์ที่ดินของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ที่โดยการ ร่วมมือของ ยอดฝักอ่อนมารับประทานได้
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย ไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษา บ้านหม่องกัว ตำบลแม่จัน อำเภออุ้มผาง ซึ่งเดิมเป็นโรงเรียนปฏิบัติการทางจิตวิทยา เพื่อให้ความรู้ภาษาไทย จัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเก้า โดยเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หก ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินแต่ละครั้งทำให้โรงเรียนพัฒนาก้าวหน้ามาโดยลำดับ ปัจจุบันเปิดสอนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีครูตำรวจตระเวนชายแดน หก นาย ครูอัตราจ้าง สิบสอง คน และมีนักเรียน สี่ร้อยห้าสิบ คน ซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง โดยโรงเรียนได้เน้นส่งเสริมทักษะวิชาภาษาไทย คัดกรองกลุ่มวัดผลนักเรียน และสอนเสริมหลังเลิกเรียน ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ โอเน็ต กลุ่มสาระวิชาภาษาไทยดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งได้พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี เช่นสอนวิธีตัดต่อวิดีโอแก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สาม ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม ตลอดจนมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ ผลิตไฟฟ้าสูงสุด สิบห้า หน่วยต่อวัน และติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตผ่านโครงข่าย สามจี รวมทั้งส่งเสริมประยุกต์ใช้ ไอ ซี ที เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ โดยจัดหาผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่มาฝึกสอน ติดตามผลในรูปแบบออนไลน์ เพื่อสร้างมูลค่าของไผ่ ซึ่งโรงเรียนมีการจัดแปลงไผ่ทดแทน ปลูกไผ่พันธุ์ต่างๆ ที่มีความหลากหลาย ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบผลสำเร็จดีมาก มีเพียงพอบริโภคตลอดปี โดยได้รับใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พืช แปด ชนิด เช่นบวบเหลี่ยมและกะหล่ำปลี รวมทั้งมีการเลี้ยงแพะ กบ ปลาดุก ไก่ไข่ และเป็ด ตลอดจนได้ผสมพันธุ์สุกรสีสายเลือด จากสุกรพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์หมูป่า พันธุ์เหมยซาน และพันธุ์ดูร็อก ได้สุกรตัวใหญ่เนื้อแดงเยอะไขมันน้อย พร้อมทั้งแจกจ่ายลูกสุกรขยายผลสู่ชุมชน นอกจากนี้หน่วยงานต่างๆได้ร่วมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน พร้อมกับจัดซื้อรถยนต์บรรทุก โดยปีที่ผ่านมานอกจากนำมาใช้ในภารกิจของโรงเรียนแล้ว ยังได้ให้การสนับสนุนงานชุมชน เช่นรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินไปยังโรงเรียนอุ้มโรงพยาบาลอุ้มผาง โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล และโรงพยาบาลอุ้มผางที่ออกหน่วยตรวจรักษาโรคทั่วไปและทันตกรรม มีผู้เข้ารับบริการ สองร้อยสิบสี่ คน ส่วนมากป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อ กระดูกและข้อ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่จันทะ ตำบลแม่จัน อำเภออุ้มผาง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร เดิมเป็นโรงเรียนปฏิบัติการจิตวิทยา เพื่อให้ความรู้ภาษาไทย จัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีครูตำรวจตระเวนชายแดน หก นาย ครูอัตราจ้าง หก คน และมีนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบ คน ซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง โดยเป็นการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้เป็นครั้งที่ห้า โอกาสนี้ทรงติดตามการดำเนินงานและความก้าวหน้าของโครงการตามพระราชดำริ รวมทั้งสถานการณ์และแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องน้ำในโรงเรียน ซึ่งปัจจุบันใช้น้ำจากระบบประปาภูเขา แต่มีการชำรุดเสียหายบ่อยครั้ง ในการนี้มีพระราชดำริให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สำนักงานกปรและกรมชลประทาน ร่วมกันปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำและก่อสร้างถังเก็บน้ำตามความเหมาะสม เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะช่วยให้โรงเรียนและหมู่บ้านแม่จันทะ มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรเพียงพอตลอดปี พร้อมกับจัดหาน้ำสนับสนุนให้แก่บ้านเลตองคุเพิ่มเติมด้วย ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีการปลูกพืชสวนครัว ไม้ผลและเลี้ยงสัตว์ ให้ผลผลิตเพียงพอประกอบเลี้ยงในโรงเรียน รวมทั้งจัดทำโครงการธนาคารโปรตีนราคาถูก โดยเลี้ยงเป็ดในโรงเรียนจำนวน สามร้อยห้าสิบ ตัว แล้วขยายผลแจกจ่ายสู่ชุมชน ยี่สิบ ครอบครัว ครอบครัวละ ห้า ตัว เพื่อเป็นแหล่งโปรตีน อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้ชาวบ้านลดการล่าสัตว์ในเขตป่าสงวน ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการใช้สื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับช่วงวัย และสอดแทรกกิจกรรมเพื่อกระตุ้นความสนใจ รวมทั้งมีกิจกรรมพี่นำน้องอ่านหนังสือก่อนนอนของนักเรียนบ้านไกล และกิจกรรมพี่นำน้องอ่านหนังสือให้พ่อแม่ฟังก่อนนอน โดยมีครูเวรออกเยี่ยมบ้าน เพื่อเสริมสร้างความสามารถการอ่านออกเขียนได้ กลุ่มสาระวิชาภาษาไทยให้แก่นักเรียน โรงเรียนยังได้ส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้การดำเนินงานสหกรณ์ร้านค้า การออมทรัพย์ และการจัดทำบัญชี ซึ่งสมาชิกได้รับเงินปันผลจากกำไร อีกทั้งเพื่อปลูกฝังประสบการณ์ด้านสหกรณ์ตั้งแต่วัยเด็ก ส่งเสริมการฝึกอาชีพ แปรรูปผลผลิตด้านการเกษตร เช่นกล้วยตาก ไข่เค็ม และเจลลี่มัลเบอรี่ ตลอดจนการทอผ้ากะเหรี่ยง เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการนี้พระราชทานรถยนต์บรรทุกให้กับโรงเรียนเพื่อใช้ในกิจการต่างๆของโรงเรียนและชุมชน เช่นขนส่งวัสดุในการพัฒนาโรงเรียน ส่งผู้ป่วยจากสุขศาลาไปยังโรงพยาบาลอุ้มผางในยามวิกาล ซึ่งอยู่ห่าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร และต้องใช้เวลาเดินทาง สี่ ชั่วโมง ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้จะช่วยให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพได้อย่างรวดเร็วขึ้น ผู้แทนพระองค์มอบเหรียญรางวัลเรียนดีและโล่ประกาศเกียรติคุณของกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายธเนศวีระสิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและที่ปรึกษานำนิสิตนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีและสอบได้เป็นที่หนึ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับเหรียญรางวัลเรียนดีจำนวน สี่สิบสี่ คนและผู้ได้รับรางวัลการประกวดตำราดีเด่นด้านวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับโล่ประกาศเกียรติคุณจำนวนหนึ่งคน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.จังหวัดยะลาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในฐานะทรงเป็นนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้เชิญถุงยางชีพพระราชทาน จำนวน สองพันหนึ่งร้อย ชุดไปยังสอบต.มีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.เป็นผู้แทนรับมอบเพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะอีกสักครู่กลับไปพบกับคุณจีระชาตาและคุณวราวิทย์นะคะส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิตเพชรวงศ์สิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณอรณิตค่ะ
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดขอนแก่น